ในศาสตร์โหงวเฮ้ง การไม่มีคิ้วหรือคิ้วบางจนมองแทบไม่เห็น ถือว่าเป็นลักษณะที่ส่งผลต่อดวงชะตาและพลังงานของชีวิตนะคะ เนื่องจากคิ้วเป็นองค์ประกอบสำคัญบนใบหน้า เปรียบได้เหมือนกับเป็นมงกุฎของใบหน้าเลยทีเดียวนะคะ เป็นการสะท้อนถึงอารมณ์ ความคิด ความสัมพันธ์ และพลังชีวิตโดยรวม การที่ไม่มีคิ้วหรือว่าคิ้วไม่ชัดเจน คิ้วบางจนเกินไป ก็จะส่งผลทางด้านลบในเรื่องของหลักโหงวเฮ้ง คนที่ไม่มีคิ้วหรือคิ้วบางจนเกินไปนะคะ ถ้าด้านการงานเนี่ย ถือได้ว่าคิ้วเนี่ยเป็นตัวแทนของบริวารนะคะ ที่จะช่วยเหลือชีวิต การไม่มีคิ้วก็ถือว่าขาดผู้สนับสนุน ขาดบริวาร ขาดคนช่วยผลักดันให้การงานประสบความสำเร็จ มักจะประสบปัญหาในเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ ทำให้ไม่ได้รับความไว้วางใจเท่าที่ควรนะคะ และยังส่งผลให้ขาดความมั่นคงในอาชีพ ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักเหนื่อยนั่นเองนะคะ ทางด้านการเงินนะคะ คนที่ไม่มีคิ้วหรือคิ้วบางเนี่ยจะส่งผลให้ไม่แน่นอนในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินนะคะ การจัดการการเงินไม่ดี การเก็บออมเงินทรัพย์สินไม่ได้ทำได้ยาก รวมถึงการที่จะได้รับโอกาสจากความช่วยเหลือผู้อื่นทางด้านการเงินก็ยากด้วยเช่นกัน ด้านความรักนะคะ คนที่มีคิ้วจางหรือ ไม่มีคิ้วเนี่ยก็จะขาดเสน่ห์ขาดพลังดึงดูดนะคะ และก็ในเรื่องปัญหาของความสัมพันธ์ การเข้าใจผิด การขาดความมั่นคงในชีวิตคู่ รวมถึงการโดดเดี่ยว รู้สึกอ้างว้างนะคะ ขาดคนใกล้ชิดนะคะ ขาดคู่ใจหาคู่ยากนะคะ และจะส่งผลให้ ทำให้ขาดความมั่นใจด้วยนะคะ มีเรื่องของอารมณ์ที่แปรปรวนนะคะ อารมณ์ไม่มั่นคง เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยววีน เดี๋ยวเหวี่ยง ทำให้เป็นคนที่ไม่น่าเข้าใกล้คบยากนั่นเองนะคะ สำหรับสุภาพสตรีโครงคิ้วที่อาจารย์อยากแนะนำนะคะ เป็นคิ้วที่ดีตามหลักโหงวเฮ้ง ก็คือคิ้วหงส์จะเป็นคิ้วที่เหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะคะ คิ้วหงส์คือคิ้วที่เรียวบางชัดเจน แต่ก็ไม่ได้บางมากนะคะ เป็นเส้นคิ้วที่เรียงตัวสวยไม่หนาเกินไปและไม่บางจนมองไม่เห็น ลักษณะความโค้งเหมือนปีกหงส์นะคะ โค้งดูเป็นธรรมชาติ ไม่มีมุมแหลมค่ะ และก็ดูนุ่มนวลและก็สง่า หัวคิ้วต้องไม่ชิดกันจนเกินไป มีระยะห่างที่พอดีระหว่างหัวคิ้วทั้งสองข้างนะคะ ซึ่งสื่อถึงความรอบคอบและสมดุลในชีวิต ปลายคิ้วเรียวยาวและพุ่งไปทางหางตาให้คลุมหางตา ปลายคิ้วต้องไม่สั้นกว่าหางตาแล้วก็ไม่ยาวจนแบบ แทบจะทัดหูนะคะยาวพอเหมาะให้คลุมหางตาก็พอหางคิ้วที่พุ่งยาวและไม่ตกนะคะหางคิ้วต้องไม่ตกด้วยสื่อถึงความสง่างามและมีโชคในความสัมพันธ์และการงานนะคะ ส่งผลดีในด้านการงานสำหรับผู้ที่มีคิ้วหงส์นะคะก็คือจะมีความสามารถในการบริหารจัดการมีความเป็นผู้นำสง่างามแล้วก็ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง มักจะมีโชคในการพบเจอโอกาสที่ดีในสายงานด้านการเงินนะคะคิ้วหงส์แสดงถึงโชคลาภความมั่งคั่งและการจัดการทรัพย์สินที่มีระบบ มักจะดึงดูดทรัพย์สินหรือโอกาสทางด้านการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจด้านความรักนะคะเป็นสัญลักษณ์แห่งเสน่หาที่น่าหลงไหลทำให้ผู้เห็นเนี่ยผู้พบเห็นชื่นชมแล้วก็มีโอกาสสมหวังในความรักที่มั่นคงมักจะได้คู่ครองที่มีความสามารถและส่งเสริมชีวิตซึ่งกันและกันนะคะ และสำหรับหญิงเก่งหญิงแกร่งนะคะมีความเป็นผู้นำสูงอยู่ในระดับตำแหน่งบริหารอาจารย์จะขอแนะนำคิ้วสิงค่ะคิ้วสิงเป็นหนึ่งในลักษณะคิ้วที่โดดเด่นในด้านศาสตร์โหงวเฮ้งนะคะมีความหมายที่เชื่อมโยงถึงพลังอำนาจความแข็งแกร่งและความเป็นผู้นำค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเงินและความสำเร็จในชีวิตโดยลักษณะและความหมายของคิ้วสิงนะคะก็คือคิ้วหนาแล้วก็ดกดำนะคะคิ้วหนาและเข้มเป็นเส้นคิ้วที่ชัดเจนและแข็งแรงลักษณะตรงหรือโก่งแค่เพียงเล็กน้อยนะคะคิ้วเรียงตัวแน่นและเป็นระเบียบหัวคิ้วใกล้กันเล็กน้อยนี่คือลักษณะของคิ้วสิงซึ่งความหมายของโหงวเฮ้งคิ้วสิงก็คือด้านการงานคิ้วสิงจะบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำค่ะมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและเป็นที่น่าเกรงขามเหมาะสำหรับผู้หญิงที่อยู่ในระดับผู้บริหารเป็นหัวหน้างานนะคะเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็น ซี อี โอ นะคะ คิ้วสิงนะคะด้านการงานยังบ่งบอกถึงความสำเร็จในสายงานที่ต้องการความเด็ดขาดนะคะเช่นการเป็นผู้บริหารเป็นทหารนะคะหรือทำธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงอีกทั้งยังส่งเสริมในเรื่องของความสามารถในการจัดการปัญหาและก็การเผชิญกับอุปสรรคด้านการเงินนะคะคิ้วสิงจะส่งเสริมในเรื่องฐานะที่มั่นคงมีความสามารถในการสร้างทรัพย์สินได้ด้วยความขยันและความมุ่งมั่นมีโชคทางด้านการเงินจากความพยายามของตัวเอง ส่วนในด้านของความรักนะคะ คิ้วสิงห์มักแสดงถึงคนที่มีบุคลิกภาพที่แข็งแกร่งอาจดูเข้าถึงยากในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็จะได้คู่ครองที่เกรงอกเกรงใจนะคะ ชื่นชมในความเด็ดเดี่ยวและความเป็นผู้นำของคนที่มีคิ้วสิงห์นะคะ ใบหน้าที่มีคิ้วสิงห์นะคะ จะเป็นใบหน้าที่มีพลังอำนาจในตัวเอง ดูหนักแน่นและก็น่าเกรงขามนะคะ เป็นคนที่คนรอบข้างเนี่ยให้ความเคารพและยำเกรง และในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้พลังอำนาจที่ดุดันจนเกินไปและแน่นอนนะคะ อำนาจที่มาพร้อมภาระที่หนักอึ้งนะคะ เหนื่อยในการที่จะแบกรับภาระที่จะต้องดูแลรับผิดชอบทั้งภายในครอบครัวแล้วก็ทางด้านธุรกิจการงานนะคะ แต่ก็หมายถึงคนเก่งคนแกร่งคนสตรองนั่นเองค่ะ